เอ่อ uh, Nothing but t h y ทีเนี้ยมีทั้งหมดรู้สึกว่าจะประมาณ40 EP เนาะและวว้ลวเขาก็มารวบย่อให้เหลือเป็นเป็นสองซีซันซีซันละสิบตอนคขายากง่ายเป็นยังไงบ้างคะนอกจาก้องเป็นทีดีเมทด้วยแล้วเราต้องมาเล่นกับในตากั่แตงตาค่ะเอ่อเอาสำหรับตัวกี้ก่อนละคะเนะสำหรับตัวกี้ส่วนมากอะ่ะที่ผ่านมาเนาะทุกคนก็จะเห็นว่าเราเล่นเป็นแบบคอมเมดี้รอมคอมบ้างอะไรบ้างผีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแทบเรียกว่าไม่เคยเลยดีกว่าไม่เคยดราม่าแบบทั้งเรื่องขนาดนี้ค่ะ mm hmm. ก็เลยพอเรามาอ่านบทแล้ว,ลวเรารู้สึกว่าเออมันมันดราม่าแบบหนักดีแล้วก็มันเป็นดราม่าที่คนเข้าถึงได้ง่ายเป็นปัญหาชีวิตที่ very classic อะ่ะ mm hmm. เป็นปัญหาชีวิตที่แบบโ so ซ classic แล้วก็อ่หลายคนน่าจะสามารถแบบ คือมันเอาวเลตได้ง่ายที่ปัญหาชีวิตร, Twelve, รอบครัว่านเถอะใช่ปัญหาชีวิตครอพ่สามีภรรยาคนที่มีลูกแล้วเอออะไรเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยคิดว่าคนไทยน่าจะชอบอะไรแบบนี้ด้วยไม่ไม,ไม,ไม่ไม่เคยมีโอ,อกาสได้เล่นแบบน,นี้ค่ะแล้วมุกดาลูกเป็นคค่ะของหนูก็จะเป็นในเรื่องดราม่าเหมือนกันค่ะคือก่อนนันนี้เราก็เล่นดราม่ามามาค่อนข้างประมาณหนึ่งแล้วแต่ว่าเรื่องนี้มันจะยากขึ้นตรงที่ว่า เหตุการณ์ดราม่าในเรื่องเนี้ยมันเราไม่เคยเจอแล้วมันมันยากมากๆที่ผู้หญิงคนนึงจะจะเจอในชีวิตกับคืมีประสบการณ์แบบนี้มาใช่ค่ะไม่ไม่ไม่เคยมีจริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เอ่อเป็น <Dark S 1> ดราร์กคือบ <Dark S 2> ุสบาดาร์กมากคือเขาโตมากับไม่มีเลยแล้ววันหนึ่งเขาพยายามทําทุกอย่างให้ตัวเองมีแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรพยายามจะอยู่ในจุดที่สูงสุดตลอดเวลามองหาสิ่งที่ดีที่สุดอยากอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดมาประดับตัวเองอะไรเงี้ยค่ะซึ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่ไกลตัวมากๆก็เลยรู้สึกว่าคาแรคเตอร์นี้มันเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ยากมากๆนะผมก็ไม่เคยเจอต้องเข็นอารมณ์มากเลยเพราะเราต้องควบคันเดกผู้ชายหลายคนเหมือนกันกลังบูจาใช่ไหมหวาวมากคุม ถ้าพูดถ้าพูดก็จริงค่ะด้วยด้วยคาแรคเตอร์อย่างที่บอกว่าคือด้วยบุษบาทำงานเป็นอ่าคนขายขายของลักชัวรี่ซึ่งซึ่งซึ่งเขาต้องทำยอดนู่นนี่นั่นเขาก็เจอคนเรื่องเรื่อยปกติน่ะแต่ว่าเขาก็มีความวังว่าวันหนึ่งเขาจะได้เจอกับคนที่ดีความรักที่ดีมีเงินหรือว่าอะไรแบบนี้ด้วยฉะนั้นทางเดินของเขาเขาก็เลยแบบมองแต่ว่าฉันจะทำยังไงฉันถึงจะได้สิ่งนั้น แล้วแล้วเขาก็ลืมมองสิ่งรอบข้างไปจนทําให้เขาเดินทางผิดอะไรแบบนี้รเรื่องีเส้นเรื่องมันเป็นยังไงคะตัวละครจะ่ตัวมเกี่ยวคือเส้นเรื่องอ่ะต้องบอกว่ามันมินหัวสามเส้นเรื่องเส้นเรื่องของพี่กับพี่พูธเส้นเรื่องของโมก,กับหลายๆคนแล้วก็มีมินชาริไดคนหนึ่งที่มีเส้นเรื่องเส้นเรื่องของเขาก็จะประมาณแบบว่าคู่ที่เหมือนแบบแต่งงานกันมาตั้งแต่แบบัยรุ่นแล้วก็หลังๆคือเริ่มแบบหมดแพชชั่นเรื่องคู่ เรื่องแพชชั่นเรื่องการใช้ชีวิตตัวเองแล้วก็มีการแบบเปลี่ยนผ่านมีหนุ่มเข้ามาหนุ่มหนุ่มหนุ่มเด็กเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยในโซนโซนของเขาของเราก็อย่างที่บอกว่าเป็นแบบปัญหาชีวิตของวัยที่แบบว่ามีลูกมีสามีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นสามเส้นเรื่องแต่มันก็จะมีอะไรที่มาเกี่ยวโยงกันเพราะว่าตัวละครสามตัวเนี้ยมาปะมาเจอกันในล้านหินก็จะสายมูอีก ก็มีการเจอกันเพราะว่ามีการโมหินก็เลยรู้จักกันค่ะก็เลยมีการแบบปรึกษาเรื่องความรักของกันและกันเล่นไปแล้วเป็นไบโพล่าไม่ได้เป็นไบโพล่านะแต่ว่าแค่แบบว่ามันเหนื่อยจังเลยอะมันแบบด้วยความที่เวลาแบบมันเล่นอะไรที่มันเครียดเครียดแล้วมันแบบว่ามันเหมือนมันใช้พลังมันกิน เหมือนโดนสูบวิญญาณออกไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติเราไม่เคยแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนพอแบบเสร็จปุ๊บนี่คือแบบต้องช่วงวันวันที่ไม่ได้ถ่ายอะคิวที่ไม่ได้ถ่ายนี่คือต้องแบบรีชาร์จพลังตัวเองเลยอะไม่อย่างนั้นนี่คือแบบว่าเออฉันจะนอนตายแล้วหายไปจากโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยเลยแบบเออมันเครียดมากเลยที่ในเรื่องเลิฟซีนอะเรื่องนี้มันต้องมีเลิฟซีนแนะ่ มีมีเลิฟซีนด้วยค่ะที่มีลิมิตขนาดนกันรอเลิฟซีนในการก็คือของกี่มันก็อยู่ในลิมิตที่เราเราคือคือเราไม่ได้คิดหรอกแค่ว่าเราเราอ่านในบทแล้วก็แบบพอจะแบบนึกนึกภาพนึกฟิลออกอะไรประมาณนี้ค่ะก็โอเคอยู่ในสโคปที่เราโอเคต้องาษากาษาอีก่อน ไม่ต้องบอกไปเลยก็ือไปเลยอันี้ต้องบอกไปเลยไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าเราจะไม่พูดหลายคนนะมเพราะวาเราจริงๆตอนอ่านบทก็รู้รู้ประมาณหนึ่งแล้วค่ะรู้ชะตากรรมประมาณหนึ่งแล้วว่าต้องเจอหนึ่งสองสามแต่ ด้วยด้วยบทนะคะมันมันดำเนินไปให้ถึงจุดนั้นอยู่แล้วคือถามว่าเราเต็มที่ไหมเราเต็มที่อยู่แล้วแล้วก็โชคดีด้วยที่พี่ๆทุกคนที่ที่เล่นกับพวกคะ่ะเขาเขามีจังหวะเขามีอะไรต่างๆที่เซฟเราด้วยทําให้มันภาพมันอาจจะดูจริงมากๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะมันหลบหมดเลยห<อ>ลบอันนี้พูดเซฟไออันนี้พูดจริง<อ>พี่เล่นเซฟใช่แต่ว่าถามว่ามันมีการจุกเั้น ะแต่ว่ามันมันมีเรื่องเทคนิคช่วยเ<อ>ยอะมากมันเลยทําให้ภาพสมจริงขึ้นมาด้วยไม่มีสแตนดินไม่มีไม่มีสแตนดินค่ะแต่ว่า <c oughs> แต่ว่ามีการแบบมันจะมีจังหวะช่วยค่ะที่มันเหมือนจะโดนแต่ว่ามันก็แค่แบบ<อ>มีอะไร <c oughs> มีลิมิตมีลิมิตด้วยเล่นจะดูคนไหนดูสุดยากสุดนะคะับอาจารเข้าฉากไหนยที่อนันดาแต่แต่ว่าพิธาีนา พี่อนนาเพราะว่าเรื่องความมี่อนนาเป็นรุ่นใหญ่เนาเราเราเลยเลกรงเป็นพิเศษแต่ว่าพี่อนนาเป็นเป็นคนที่ถ่ายเร็วที่สุดผ่นานเร็วที่สุดเพราะพี่อนนาช่วยหนูเยอะมากเพราะพี่และพี่อนนารู้จังหวะแบบจังหวะล็อตีนแบบเขารู้สมัคะดีมากปันสกายเขาบ้างก่าเราเขาหลบให้หนูแบบหมดเลยอะ่ะแบบโดนน้อยน้อยมากๆแล้วแบบก็ดีใจมากๆที่แบบที่เขาช่วยด้วย อ,อ,อ,อ่อย่างร่วงงงงรงมงานกับกับกี่อนะคะกับนี์เป็นไงบ้างถือว่าเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครั้งแรกครั้ง,งแรกทรกัทง้ทงทั้งพี่แล้วก็มิ้นท์ไม่เคยร่วมง,งานกันกายใช่ันนี้เป็นโปรเจกต์แรกที่เจอพ,พี่กี้แล้วก็พี่มิ้นก็ตื่นเต้นมากๆอะตอนตอนที่รู้แต่ตอนแรกเลยก็มีใจมีใจมากๆที่ได้เจอเช่นกันเราก็ตื่นเต้นเนาะเพราะเราไม่ได้แบบถ่ายละครมาแสักพักนึงอะไรอย่างเงี้ยพอแบบเข้าฉากก็รู้สึกแบบตื่นเต้น แต่ก็ไม pues ่รู้เหมือนกันว่าด้วยอะไรมันก็มันก็โคลของมันดีเนาะใช่ก็ด้วยตอนแรกพี่มิ้นก็แบบชวนคุยพาแบบไปเราไปกินข้าวกันไหมเผื่อเราเจอกันก่อนเราจะได้แบบไม่ไม่มีการเพลงมากเพราะก่อนหน้านี้หนูก็แบบรู้จักพี่มิ้นมาก่อนอ่ะแล้วก็เลยแบบเด้นรู้จักสุตสาก็แบบไปกินข้าวละลายพฤติกรรมกันที่นี่ไปกินเดือกินเดิมละลายเลยละลายเลยละลายใจสัมผตสปากตาปากแค่มงคอที่ควรติดตามระรับนี้ ก็ต้องฝากด้วยนะคะสำหรับซีรีส์ The Thirsty 30นะคะสามสุดพิ่งเริ่มต้นก็เดี๋ยวจะได้ชมกันแล้ววันที่2 8สิงหาเนี้นะคะที่ Disney ์คะาคะก็ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะรับรองว่าเรื่องนี้สนุกเข้มข้นแน่นอนค,ะค่ะใช่แล้วก็มีนักแสดงเยอะแยะมากมายเลยบอกว่าคุ้มแน่นอนคะ่ะถ้าได้ดูซีรีส์เรื่องนี้